ครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำเมนู ผัดปลาช่อนแดดเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นชิ้นกัน หั่นชิ้นเรียบร้อย กระเทียม3หัว พริกแห้ง 4-5 เม็ด ตำกระเทียมกับพริกแค่พอแหลก ผัดพริกให้พอหอมๆ ใส่ปลา เติมน้ำล้างครก ใส่ผงนัว ตัดน้ำตาล น้ำปลานิดหน่อย ใส่ใบตังโอซอย เสร็จแล้วกินข้าวได้ อร่อยเฉย มามาครับกินข้าวด้วยกัน